ลูกแหฟาดหัวล้านเขาพี่ละ
อย่าบอกใส่ผู้วานนะ อย่าบอกใส่ผู้วานนะ
รู้จักชัวว่าหวนเป็นคนจังไหน
จอตาตำนี่สิ
จอตาตำนี่หวน
หอยฟูขึ้นบ่เอาหอยขึ้นมา
เออเดี๋ยวจะไปขอค่าแรงน้ำพยาบาลหรอก
พยาบาลไหนเนาะครับ
เอาพยาบาลหมู่หนึ่งตัวเฮาทำความสะอาดน้องไอ้คนเลย
ว่าใจขอหมูหา
โทษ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 
หอยพี่ขึ้นหน้าพี่จะไปเอาเขาถุง
จะไปใส่ของเจ้าของ
ขอพยาบาลหมูหาบ่ได้เด้อครับ
จะไปใส่ถุงเจ้าของนี่หนู ต้องใส่ชมร่วมตัว
ปลาโดปลาโด
มาหอดหมองค่ะ
ปีนั่นเนาะ เทศบาลน้ำนี่นี่ แหวานมันนู่นกัน แหวานมัน เอาแหวานครับ เอาแหวานนี่
พอพอหือปลาปลาป่าลังออกจากปลา
เฮ็ดตะกระดูกคนขาดและประดู
ครับ
กระดูกคนน้อยพอ เอาดีแค่กระเพชรตรง
อ่า ปลาตะเพียนครับ
บาทนี่เนาะ ว่าได้แท้ๆมาขนมกวนพี่น่ะ จังว่าตัวจะไปไปว่าตกตัดคน เอาไรไปแล้วแล้วแต่มันจะไปคิดของไผ่ ใช่ใช่มาเนี่ย
ได้เป็นดาราพ่อผมจริงทุกเจ้าอ่ะ บอกหอยพี่ขึ้นมาบอกหอยยังไม่เห็นจังหน่วยเลย
ปึ๊บ บานลงไปแล้วก็คือพากันลือครับลือออกที่หลังครับ นั่นเลยครับโดดแล้ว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  เดี๋ยวมาถ่ารุ่นกันครับว่าเป็นจะมาครับ หลังจากที่เพิ่นลือแล้วก็ไล่ป่าเข้าไปแล้วก็จะเอาแหลงครับ
ชาวบ้านหากินตามภาษา
ก็ได้หอยพี่ขึ้นมา
ออกทั่วโลกเด้อ
หอยอ่ะ
เฮ็ดให้มันได้ผลงานในเด้อออกทั่วโลกเด้อได้ผลงานในเด้อ
ภาษาอเมริกาเขานี่
เอออันนี้มาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
หัวนรกกันที่เก็บขึ้นแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่ เบียดไปพี่ดิ เบียดไปพี่
หัวนรก หัวนรกกันที่เก็บขึ้นแล้วเจ้า
เห็นอยู่ว่าแหอยู่ใส่ อย่าเมื่อไว้บ่ลาวันเวลาตากแล้วนะ เอาแหน่ะมือเอาสิ เออเออ
ยันได้ต้นถือกับต้นไม้ยาลาบนี่แล้ว
กันมาเฮ็ดจังซี่เฮาบ่ได้ดิ
ได้
แล้วบ้านทำไผจะหาแฟนมื้อนี้ละเนาะหนองนี่เนาะ เอา น้ำด่างกัน
เฮ้ยมันเบิดน้ำเนาะ สมน้ำหนาผู้มันอยู่บ้านนะ
ยังเรื่องไหนเนี่ย
อะไร
ได้ยินบ่หัวหน้าบ่ได้เรียนแต่ว่าเมียได้
เมียได้กินได้กินน้ำเมียตัวเฮา
เมีย
โอ้ยสิได้ไปกินน้ำเมียได้ดีใจแล้วได้กินน้ำเมีย
เขาบ่ได้กับยามันแต่ว่าเมียได้ว่ามัน
โอ้ยสิได้ไปกินน้ำเมียมองนี่เนี่ยผู้ใดขี้วานคือบ่วานหั่น
มีใครดอก
โอ้ยเฮาว่าสิว่าน
วอน
ก็ลงงมหลายๆคน
เปลี่ยนกัน
กูซอยเพี้ยวบ่ออกมาเว้ยหัวแหน่ะ ว่านนั่น
ได้ตัวหนึงครับ
ผู้ซอยสิว่านลงมาพี่
ปลาตะเพียนครับ
ฟังแก่แหล่ไว้หั่น
โอ้ยงาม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 ตัวอย่างงามเลยพี่น้องเลย
นะ
ว่านนี่คุ้มด้วยท่านนี่ โค้งเชียงนี่
คุ้มหมดเลยบ่
คุ้มหมดเลยครับ
จัดไป
ยาย
คุ้มหมดสร้างยาคนบ่
อ่าคุ้มหมดทางยากคนละเลย
เอาลูกแหฟาดหัวล้านเขาพี่ละ อย่าบอกใส่ผู้วานนะ อย่าบอกใส่ผู้วานนะ
มาจากจัวว่าหวนเป็นคนจังไหน
จอตาตำนี่สิ
จอตาตำเด้หวน
นี่เดี๋ยวตู้นั่น
บ่สิลุกกันซุ่มนี่ออกไปจากนั้นกินแหลง
เอาขวดไปพุ่นบ่สร้างยากับบักเสียนูพุ่นบ่
เออพูดนะคุ้มเลยท่าน
ตามของผัว
หานเบิดรถ
เอาไปถามหาน้องเชอรี่เนี่ย
มาพี่มาพี่
ตึกหัวใส่หัว
อย่าปกแกนอย่าปกแกหัวบ่ซอยกับพ่อ
นกปากห้างกินไปเลยเอามาเยอะ
แล้วตู้วานโลดนะ
อย่าปกแกหัวผู้ซอยกับพ่อ
ปกโลดปกโลดบอก
ช่วยบ่
เออหัวผู้ช่วยอย่าไปปก
ดาบ
ไป
มามาไม่ได้
ดาบแสง
ไม่ได้เสียครับไม่ได้
เดี๋ยวจิบ่ได้นั่นยากหรอกที่บ้านเนี่ยความป้าปือเลย
ด่างที่ห้า
ขอมนะ
บอก
ไปตู้น้ำ
เจ้าหลาย
น้ำ
หนาว
โคตรเลย
จัด
หัวมันแรงเลย
จักนักวานบ่เนี่ย
วาน
นักบอลเก่งกันอื่นเก่งแต่วาน
ตัวผมว่าเอาหัว
ลุยอย่างเดียวบุกอย่างเดียวตู้
กันเขาลุยเขาได้รถป่า
ทีมทีมงานทีมงานสายลุยบ้านพอมไผ่
เอาผลงานมาเบิ่งนะครับนี่จะเอาหลาย
พี่ดิพี่ดิพี่พี่พี่เพื่อนวะ
น้ำขาตู้นี่
เพิ่นกำลังล่อล่อสดเด็ดอยู่เนี่ย
จะไปโค้มโค้มลงมันบ่ได้ดิ